เราช่วยกันเนี่ยเหรอ
โย่ สวัสดีครับ นี่เพิ่งกินข้าวกันเสร็จครับ
ไปเอ็ด มาสาม
ต้องคิดยาแล้วมันเลยแม่ 12เลย 12แล้ว
ก๊กสุภาพหน่อยก๊ก
55
56
สุภาพพอยัง
นี่ก๊กครับก๊ก
แดก
กก
นี่กล้าครับ
56
กล้ากล้องกล้า
เฮ้ยไหนเอาไอ้เหี้ยไม่เอา
อ้าวคุย
อ้าวหันไปนู้นบ้างดิ
พี่อ้ำครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมึนวะ <laughs> มีคนมึนในรถ มีคนมึนในรูปภาพ
นี่
นี่รถเดี๋ยวนี้นี่รถใช่ไหมเนี่ย
<laughs> พี่อ้ำไหวป่ะพี่อ้ำ นี่มิกครับมิก
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
พี่เขยกูไม่ไหวแล้ว
เคยคุย ป๊อปครับป๊อป
แล้วไอ้ มึงไม่เอาไปจุ๊บเลย
อีฟครับอีฟ นี่ครับกินกันไปหมดขนาดนี้แล้วครับ
โอ้แค่นี้ยังน้อย
น้อยน้อยเอ้ยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เพอเจอร์อะไรป้อมึง มึงเพอเจอร์นะเพื่อน
ก็ตีน
ตีนตีนไพ่
บอกคนละที่นี่
ไพ่ตีน
ไปตีน
เป็นหนังที่เป็นประโยชน์ที่ในโลก
ไพ่อย่างนี้ตีน
กิก้า
ได้สตรอเบอรี่เนี่ย ผักขม
เอามาแล้วเร็วจะเล่นต่อเปล่าหรือไม่เล่นแล้ว
ผมชีสย่าง
ไม่เอาแล้วโอเคไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยผมโดนดิผมต้องคิดดิ เอาอ่ะ
นับ
ไม่นับ
เล่นอะไร
เล่นเกมซ้ำชอบ
เลือก
ไม่ได้นะพัก
เฮ้ย
กล้าพักก่อน
ตัวพี่อ้ำ เกมซ้ำ
มาดิ
เอาพูดชื่ออะไรได้สามคำ
สามคำกูหล่อมาก
เฮ้ยกูเริ่มดิ
กูเริ่มดิกูหล่อมาก
นักขโมย
มันขโมยกางเกงในสีแดง
นักขโมย
กางเกงใน
นักขโมย ซีมิกู
นักขโมยซีมิกู
แล้วแรกๆไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรวะ
นักขโมยซีมิกูอะไรวะ อะไรเฮ้ย
กูว่ามึงแหลกเหรอ
นักขโมยซีมิกูอะไรวะอะไรเฮ้ย ไม่รู้ว่ะ
แหลกเหรอ
ไอ้เหี้ยจำไม่ได้นะเหี้ย ไอ้สดจำไม่ได้แล้วจริงๆ
แปลกครับแปลกแปลก
อะไรวะ ไม่รู้ว่ะ
วัดกับใครอีกมิกวัดกับใคร
พี่ยามไปวัดใคร พี่ยามโดน
มึงใช่ไหมมึงวัดกับคนอื่นได้กูไม่เคยโกรธใครนะ
วัดกับใครพี่
มึงว่าไอ้ป๊อปเนี่ย
เฮ้ย
เชื่อดิเจ๋ง
พี่คนโดน
เจ๊งผมก็เจ๊ง
เกณฑ์7 3 คนมา
ห้า
1
สอง
สาม
ไม่คิดชวนผมเลยเหรอพี่
4 8
เก้า
เอ็ด
12
13
เปิดกล้องอยู่13แล้ว เฮ้ย
15
เขาชี้นะก็ต้อง
ข้อ 13ข้อ13
เขาชี้มา
อ๋อ15
มึงก็แดกละมึงแดกละมึงแดกแล้วไม่ทันละมึงแดกละ
16 18
ไม่ได้ฟัง
ไอ้เรารีบกินนะ19มา รับเริ่มใหม่เลย
อ่ะ1
2 4
5
6 8
1
12
3
15
16
8
19
แดก
เฮ้ยคนใหญ่ดิคนใหญ่ลิ้นนี่
ไม่เขามีแก้วส่วนตัว
พี่แต่มือหนักครับพี่
มีแก้วส่วนตัว
พี่ป๊อปแดกแล้ว
ก้าไม่บ้ากล้องเลยก้า
เออเหี้ยกูไม่บ้ากล้อง
ฮัลโหล
อวย
อ่า
สัตว์
กลับมาเล่นกันมา
อะไรกล้าชวนกล้าไม่เล่น
อ้าวป๊อปมา
เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าไงพี่
อะไรวะกูกินเบียร์ไม่กูเล่น
สอง
ถ่ายอยู่เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าได้ปะ
มาสองนี่
ไม่ได้ใช่
สองดิก้า
ชื่อ
สอง
สาม
สี่
ห้า
แปด
แป
<laughs> เก้าเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมนับแปด
ด
สอง
สาม
เฮ้ยไอ้มิกไอ้สัตว์
แปด
10
เฮียมิงต่อยมิกเลยไอ้
โอเค
15
26
8
อ่า
ไอ้ก๊กนี่มันมึงแค่ไหนฆ่าไอ้ก๊ก
งงไหมครับห้ามนับ7กับหารด้วย7ลงตัวครับ
ไอ้กาก
ป้อมมึงเต้นให้ดูดิ
ใครโดนตะกี้นับดิ
เมื่อวานใครโดนชื่อว่าไอ้กากนะแม่มอะ
3
สี่
กระจอก
8
เก้า
สอง
3
ห้า
8
เก้า
20
12
23
สี่
25 16 29
31
32
33
36 38
39
เมื่อกี้พลาด 43
เฮ้ยชี้เดี๋ยวพูดชี้เดี๋ยวพูด ชี้เดี๋ยวพูด
ก็นี่แล้วเนี่ย
43ไอ้พี่ 43
สี่สี่
7
ฟอร์มเซียน
ฟอร์มเซียน
ฟอร์มเซีย
ฟอร์มเซียน
นฟอร์มเซียนฟอร์มเซียน
ฟอร์มเซียน ไหวปะก้าไหวเปล่า
หมดแก้วหมดแก้ว
ไหวเปล่าเบเบ้
ไหวหรือเปล่าเบบี้
ฟอร์มเซียน
หล่อยัง
นี่
ครับ
เขาพูดอย่างความมั่นใจนะ47
มั่นใจไหม42ไม่โดน
42ไม่โดน 47โดน47มา
47 นับ นับ
ไอ้บ้าอยากกินไหม
ไม่อยากครับพี่ พี่อย่าทำอะไรผมเลยครับ
อยากกินไหม
ไม่อยากครับ
เอา กูอยากให้มันกินเหรอพ่อ
ก็พูดไปเลย
แค้นส่วนตัววะเนี่ย
เอาอย่างเงี้ยถ้าหักนะ
เกม6เกม 6เกม6เกม6
โอ
6เลยเหรอ้
เกม3
กากกาก
6 ก็คือ3อ่ะหารลงตัวป่ะ
อ่ะ เกมซ้ำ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 
อยากให้มึงกินอ่ะเพื่อนกู เห็นมึงเก่งกูอยากให้มึงกินเนี่ยกูไอ้
เออกูกินละอ่ะ
มันจะไม่ดิไอ้มึง6กับ3นี่
ไอ้เด้
ก็เตรียมไง
ยังไงวะยังงงเลย
อะไรเกม6ก็เกม 3 ไง
เกม 6 ไงเกมไพ่เบอร์6ไงพี่เกมซ้ำเกมความ
เกม3 ไง
อ๋อมา
จำ
ไอ้กูเมาแล้วกูนอนแล้ว
ก็ไม่มึงไม่ได้เมากลัวเมา
เกม6ครับให้กำหนดชื่ออะไรมาก็ได้อย่างหนึ่งสมมติชื่อสัตว์อ่ะชื่อจังหวัด
จังหวัด
หูจักกา
6พยางค์ครับ
จังหวัด6พยางค์
กรุงเทพมหานคร มึงแดกกูไอ้เหี้ย
โอ้ยตายหาแล้วกูจะถึงยังไง
เรียกกินเบียร์ล้ออะไรเหี้ย
นครศรีธรรมราช
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำมึงแดกมึงแดกก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ซ้ำ ยังไม่กรุงเทพ
ไม่ซ้ำ
ป่วย
มึงเก่งจังเลย แดกกับกูแดกได้อะ
ไม่ซ้ำจริงๆไม่ซ้ำจริงๆ
ใช่ยังไม่พูดกรุงเทพเลยนะ
มัวแต่คิดไง
เมื่อกี้รู้ว่าคิดถึงอะไรก็คิดถึงนครศรีธรรมราชเหมือนกัน
ไม่งั้นมันจะมีอะไรอยู่พี่
นครศรีมา
นครราช
นครราช สีมาเออ
สีมา ชนละบออุลออีลี
ไม่ ได้แล้วพี่ ไม่ได้แล้วพี่
สิวเยอะว่ะ
ไม่เกิน3 คนไหน6 จังหวัดนะ
อุบล ไอเนี้ยเขาบอกว่าอุบลราชสีมา
อันนี้เมาจริง จีพี่ครับ
กินได้หมดไว้บีบไว้
เฮ้ยดอกเรียว
ต้องเล่นไอ้เหี้ยหนักๆไอ้เหี้ยนี่หนักๆเก่งจังเลยเนี่ยเหี้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เออ มา
ผมโดนนะผมนะ
ไหวจุงเบย
ตัวเลข
เออ
1,490,359
แดกเลยไอ้เหี้ย2,347,000 7,800,000ครับ
1,250,000
6,070,000 304,000
400,000 400,000
400,000 แดก
ป้ามึงควรอะไรมึงเนี่ย
ทำมันจะเจ็บตรงที่มันมี50 ตังค์ด้วยนะมึง ทำง้ออ๋อ10 ตังค์ด้วยนะเจ็บมาก
ยำโดนพี่ยำจัดเลยพี่น่ะมิกโดนอยู่แล้วกู
ไม่ถูกยากกูอ่ะ
อะไรพี่เกมนับหรือเกม
สัตว์สี่ขา
อ่า
สีขา
ยีราฟยืนบนบกชูสองมือบกไปบกมา
เอ้ยอย่างนี้ก็ พูดชื่อมิกได้ดิพี่
ยีราฟ
สองปืนบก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 ไปบกบกมา
ใบบัวบกใบบัวบกใบบัวบก
ไปบกบก
ยีราฟยืนบนบก
ใบบัวบก ใบบัวบกบกไปบก
แดกเลยเอ้ยมีแก้วมันมีแก้วของมัน
ยีราฟยืนบนบก
เดินบนน้ำ
ใบบัวบก
ไอ้สองไปสองมา ไอ้สองไปสอง
ชูสองนิ้วโบกไปโบกมา
อ่า
เขามีนิ้วด้วยเหรอ
พูดจริงนะ จำไม่ได้แล้ว
มึงแดกเลยแดกเลย
ยีราฟมีนิ้วด้วยเหรอ
ไม่รู้กูจำไม่ได้แล้ว
มิกเอาคืนเลย
กอดกัน
ว่านะเฮ้ยว่านะไอคนที่โดนไอคนที่ได้โดนปุ๊บไอ้นี่โดนต่อ
แล้วก็โดนอีก โดนโดนโดน
ไอ้เหี้ยคนแรกยัง
มิกเอาชื่อดาราพี่อาไม่รู้จัก
จริงไม่รู้จักจริง แต่เชื่อนะถ้าถึงกูก็ยอมอ่ะเพราะว่าคุณมั่นใจว่าแต่ละคนนั้นจำไม่ได้อ่ะ
ไอ้ผมเดาชื่อง่าย
เอามา
อ่า
อ้ำกันนิกา
ๆยัง
ยัง
เอาชื่อวงดนตรีดีกว่า
ใครว่ามันหล่อ
วงดนตรีบอดี้สแลม
แล้วผมก็จะต่อ
พูดก่อน
ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน
บอดี้สแลม
ปุ้ง
ซีฟู
ยิงหัวปุ้ง
บอดี้แลมซิลลี่ฟู
เออเขาใช้นั่นด้วย
อ่า
บอดี้แลมซิลลี่ฟู
ไม่เอาหนูไม่อยากกินแล้ว
บิ๊กแอส
เอางี้เล่นไหมเดี๋ยวกินให้
บอดี้สแลมซิลิฟูบิ๊กแอด
เอาเล่นเลย
เฮ้ย
โปเตโต้
อ้าวแล้วป้อไอ้โก๊กอ่ะไม่เล่นเหรอ
คนถ่ายคน
ปั๊บ
แล้วคนถ่ายไง
ถ่าย
ไม่เล่นปั๊บไม่เล่น
ปั๊บไม่ได้
ไอที พูดอีกที
ไม่ได้ผ่านแล้ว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 
ไม่ได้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 เราจะไปรู้ยังไงวันนี้เราก็คิดว่าถึงไอ้โก๊กไอ้โก๊ก
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับ
จะไม่เล่นอะไรบ้างพูดมา
ผ่านแล้ว
ไม่มี
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
พี่ ผมลิ้นให้ก็ได้
หมดแล้ว
พี่ควรน้ำให้ไม่มีหมดแล้ว
พูดมาดิว่าอะไรยังไงงง
ป่ะป้ออยู่วิดีโอแล้ว หยุดเลยหยุดเลย พักก่อนพักก่อน
ที่โชย
พักก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
รู้ได้ไงวะ
นี่เราผ่านแล้ว
เราไม่ยาก